สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าสมพิษมานั่งจอบแมวมอง แมวออกมาในป่า มีตั้งสามสี่ตัวบัดนี้ยังอยู่ตัวหนึ่ง น่าฮักน่าฮักพี่น้อง เอาโดนัทให้มัน มันเลียนออกมาตัวเดียว หมู่บ่คันออกมา แมวป่าค่ะ ป้าสมพิษเลยมาย่องจอบ แมวมอง <laughs> มองแมว Guck mal, die macht Uhr. แงกแงกแงก เดี๋ยวล้อหมู่เพิ่นมา เดี๋ยวป้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกหลายหลายตัวพี่น้องเบิ่ง เพิ่นมากินโดนัท ป้าสมพิษเอาโดนัทให้เพิ่นกิน มาออกมาจากป่าค่ะพี่น้อง มีอยู่สามสี่ตัว เห็นบ่เพิ่นกำลังกิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกมาแล้วมาแล้ว
Hadi hayran. Ne yaptın?
เสียหน่อยอะพี่น้อง
Koyarsın arabaya, alırım senden ya.
มีจังสี่ห้าตัวได้พี่น้อง
Sen ne diyorsun?
อืมแมวป่ามันออกลูกแค่ไว้
Kuş altı geldi.
เพิ่นออกมากินโดนน่ะ เห็นบ่ พ่อครัวเพิ่นย่างโดนน่ะไว้
Yanımız alacak değilim herhalde. Yanıma birisini alırım. Yanıma birisini
เพราะว่าร้านเอ่อป้าสมพิษอยู่เทิงภูเขาแต่มันเป็นป่า เฮ็ดครัวอยู่เทิงเทิง บัดนี้มีแมวป่า ป้าเลยมาจอบ ถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
Ne kadar ödemiş Ahmet içeceklere? Ne kadar ödemiş? Okey, hadi görüşürüz Ahmet.
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าหมู่เพิ่นมาหลายป้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะ